สาวะ What คืออะไรกำลังจะแนะนำตัว มันดับเฉยอีกแล้วอ่ะ ทำไม emulator มันชอบดับจังโอเค สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกมไอศครีมนั่นเองครับผมนะ เกมนี้เป็นเกมที่ท่านบอกว่าแนวมันเหมือนไอ Evil Nun กับป้ากับปู่มากครับผมนะ ปรากฏว่าเกมแนวป้ากับปู่เนี่ยแม่งมีเยอะมาก <laughs> ผมมีให้เล่นได้ไม่เบื่อเลยครับผมนะ วันนี้ก็เลยว่าจะมาลองเกมไอศครีม ดูว่ามันจะเป็นยังไงผมนะ เปิดมาเพลงก็โจ๊ะเลยใจเย็นโอเคเพลง
ใหม่ขอกินไก่ก่อน
เปิดมามันก็มีโฆษณาเลยนะ โอ้โห ไอศครีมนะ PUBG ด้วยนะ โอเค ให้โอเค remove ad อ๋อ แต่ต้องจ่ายค่า remove ad กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะมีเอาโฆษณาออกง่ายงั้นเหรอไม่ต้องไป นี่อ๋อ หน้าเมนูมันคล้ายๆกับ Evil Nun เลยเนาะ ก็คือจะมี Ghost Normal Hard Extreme เจอเกมอันนี้คล้าย Evil Nun อยู่ ก็จะเล่นแบบ Normal ก่อนแล้วกันนะผมนะ เช่นเคยผมนะ ครั้งแรกที่เล่นเกมแนวนี้ผมจะเล่นแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วมาลองดูเป็นยังไง เราต้องเจอกับคนชื่อล็อตมั้งมีตัวนี้อยู่ ล็อตจะเดินธรรมดา ล็อตได้ยินเสียง คุณมีสามารถลองได้3ครั้ง Extreme นี่คือลองได้แค่ครั้งเดียวตายแล้วตายเลยแบบนี้โอเคมา ลองกัน ดูว่ามันเป็นยังไงแล้ว map เป็นยังไง โอ้ชีตค่อนข้างจะสวยเลยนะ นับวันเกมแนวนี้ภาพจะสวยขึ้นเรื่อยๆแต่ Evil Nun แหละ ดูตรง Windows แล้วกด Interact โอเค Interact เดี๋ยว ระหว่างที่เล่นไปด้วยผมก็จะ กดไปด้วยเลยก็แล้วกันนะ กดปรับปุ่มไม่ใช่ไรอ่ะ แล้วก็เดี๋ยว ตั้งเป็นนี่ แอมแพนปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วก็ Interact เย่เปิดมา อ๋อ ไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ คนที่จะมาเล่นเราเนี่ย
Oh,
มันใส่หน้ากากไอ้ตัวนี้นี่เอง
hello. Don't you want to try my delicious ice cream? Hmm?
ไม่อยากจะลองไอติมที่อร่อยของฉันงั้นเด้อโอ้ ก็คือเด็กมันคือไอติมนั่นเองอะไรแบบนี้ป่ะ Make sense เด็กต้องการความช่วยเหลือจากคุณต้องหาเชือกที่อยู่ในลิ้นชักแล้วก็ลงไปที่ถนน ฮะ อะไรนะ หาเชือกในลิ้นชักแล้วลงไปที่ถนนนะ โอเค แต่นี่มันเปลี่ยนไปเลยนะ มันคือไม่ได้แค่ว่าหาทางออกหรืออะไร นี่คือเหมือนกับมันเป็นเนื้อเรื่องที่เราต้องทำในแต่ละอย่าง ไม่ใช่แค่เพียงแค่หาทางออก น่าสนใจไว้โอเค แล้วลิ้นชักไหนอะ นี่บ่า drawer เปิดได้กี่อัน เปิดได้หมดเลย โอเค กึบ ไอ้นั่นคืออะไร อ๋อ นั่ง โอเคงั้นเดี๋ยวปรับปุ่มนั่งแป๊บ นี่ CTRL CTRL โอเค save เรียบร้อย นั่งรึบ เชือกที่อยู่ในลิ้นชักนี่ไงเชือกโอเคเก็บมาว้าแล้วคืออะไรนี่คืออะไร อ้าวโยนอ๋อนี่คือปุ่มโยนโอเคเข้าใจแล้ว แล้วตั้งนี่เป็นปุ่มโยนเฮ้ยแต่ผมรู้สึกสนใจเหมือนกันนะ คือมันคล้ายๆกันหมดนั่นแหละแต่ว่าบางอันนี่ก็รู้สึกว่าจะมีความต่างในตัวเองทำให้รู้สึกน่าสนใจ โอเคไหม เปิด ประตู อ๋อเราต้องลงตรงนี้เหรอโห คือเราเชือกห้อยแล้วลงแล้วทำไมคือเราโดนขังหรือไงวะ <laughs> เราออกทางประตูไม่ได้เหรอพ่อแม่เราจับเราขังไว้เหรอออกทางประตูหน้าเฉยๆไม่ได้เหรอ โอเคแล้วก็ scroll down มาโอเคเฮ้ยทำอะไรเด็กอีเวนฮะ อย่าให้ถูกเห็นนะมันจะเกิดปัญหาอ้าวต้องหาที่ที่ซ่อน แล้วกูเข้าไปทำไมวะเนี่ย นี่ไม่ใช่มันไม่น่าใช่ความคิดที่ดี โอเค สามารถใส่แมปตรงนี้ได้อะใส่แผนที่ไว้ได้ใส่ทำไมวะโอ้แลดูมีอะไรเยอะเลยเนี่ย โอ้นี่ไงอ๋อเราช่วยเด็กตรงนี้โอเคโอ้ยดูเด็กมันแข็ง เคลต้องการกุญแจเพื่อปลดปล่อยเหรอ ล็อตน่าจะเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งโอเค ล็อตอาจจะเก็บไว้ในลิ้นชักหรือเปล่า กุญแจที่ช่วยเด็กได้โอเค มันอยู่ในไหนมันอยู่ในนี้เหรอมันไม่อยู่ในนี้เหรอ ล็อตน่าเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วเก็บไว้ที่ไหนอะ ก็ไปไล่ล็อตไปไหนวะ เปิดตู้ดิเฮ้ยเปิดตู้ดิ ล็อตน่าเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งแล้วล็อตแม่งจะเก็บไว้ที่ไหนอะ มันน่าอยู่ในรถมันไม่ใช่เหรอถ้ามันจะอยู่ที่ไหนสักแห่งเนี่ย เอ๊ะแต่มันเปิดอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยอะ ล็อตน่าเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งกุญแจ ไม่มีอ่ะ แล้วกูจะรู้ไหมมันจะเก็บไว้ที่ไหน The fuck นั่นอะไร ยามหาย เจอครั้งสุดท้ายที่สนามเด็กเล่นก็เนี่ยแหละยามแม่งล็อตแน่เลยในเรื่องคงไม่ต้องเดาเลยมาก ต้องหากุญแจเหรอ อะไกลไปต้องช่วยเด็กไม่ก็คือกูจะหากุญแจไงแต่กูจะหาที่ไหนกูจะรู้มึงไหม <laughs> อะเข้าไปได้เหรออ๋อนี่คือที่ที่สามารถเข้าไปซ่อนได้โอเคต้องกดซ่อน แบบนะ มันที่ซ่อนไม่ใช่ปุ่มเดียวกับ interact เว้ย ซ่อนกดปุ่ม R ก็ได้ ปึ๊บ อ้าว
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
ข้างหลังนั่นอะไร นั่นไงทำกุญแจหล่นป่ะหรือคืออะไรวะเนี่ย ง่าวนะสมหน้าแล้วเมื่อกี้กูเดินไปอยู่หน้ารถมันไม่เห็นผมมันทำอะไรของมันวะเนี่ย <laughs> โอเคทีนี้ก็ออกไปแล้วก็ไปดู ice cream maker drop map มัน drop map เอาไว้ง่าวมาก เราก็จะเอาไปแปะฮึบอ่ะเปิดแล้วก็วางนี้แปะแน่ ทีนี้ก็สามารถดูเส้นทางได้ ได้ กินปลาหอมชื่นใจโอ้โห กูโดนยิงเลยนะกินปลาทีแสดนี่ <laughs> โอเค เนื้อเรื่องน่าสนใจนะผมอาจจะชอบเค้าโครงเรื่องนี้ มากที่สุดแล้วมั้งในบรรดาป้ากระปูและอีวิลนุน มาแล้วดูน่าสนใจดีอะ <laughs> แล้วก็ภาพอะไรนี้ก็สวยเลยเนี่ย อันนี้มันเอ้ยเดี๋ยวซ่อนทำแบบ ทันไหม มันคงไม่ลากคอออกไปนะ งาวจริงนี่อะไรอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย item ฮะ item พวกนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรชื่อ item ที่เราเก็บได้อ่ะแล้วมี puzzle อีก What the hell เมนูเยอะมากผมเนี่ย คือเราต้องไปดูแผนที่เพื่อจะหาทางไปกุญแจอะไรเงี้ย โอเคผมเนี่ย มันเดินไปตอนนี้มันก็จะเดินไปเดินมารอบๆใช่ไหมตอนแรกไม่อยู่ตอนนี้มันจะเดินไปเดินมารอบๆแล้ว แต่คือเราต้องไปดูแผนที่ว่ะ ไอ้ห่านี่ก็ตาดีเหลือเกิน ยึบ ง่าวเหลือเกินก็เห็นอยู่ว่าตูมาที่นี่ เราทำอะไรต่ออ่ะเปิดแมปอ่ะ ไปไกลดิเฮ้ย จะเข้ารถเมืองเข้าไปทำไมก็ไม่รู้อันตรายที่ไหน โอเคมันไปแล้ว แล้วก็จะยืบอย่างไว เปิดนี่ดูแมป Neighborhood คืออะไรอ่ะ Playground อ๋อ อะไรอ้าว แล้วกูกดแมปปุ๊บมันก็พากูไปเลยเหรอขอบคุณ <laughs> ขอบคุณที่ช่วยพาไป What the fuck ไอ้นั่นคือเลือกด่านว่ะเรามีหลายด่านให้เลือกเลยแบบนี้ เด็กมึงตายยังอ้าวมันหายแข็งแล้ว ต้องหากุญแจซึ่งไม่รู้อยู่ที่ไหน เวรกรรมจริง ไหนมันมีอะไรบ้างมันมีโอ้โหมีหลายอันเลยก็คือประเด็นคือแล้วจะรู้ไหมว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ผมแม่งมาที่เพลย์กราว มาที่สนามเด็กเล่นนะผมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยชอบระบบอะไรของมันนะมันแลดูแปลกใหม่ดีมันไม่ใช่แบบป้ากระปูไปเลยอะไรอย่างงี้ อะไรเนี่ยกดได้แล้วขอกินอะไรเนี่ยนุนโคล่านิ่มโคล่า อ้าวไม่ต้องการอะไรจากเครื่อง vending machine แล้วมีให้กดทำถุยอะไรล่ะ <laughs> โอ้ เสียงอะไรเสียงนี้คือมันกำลังจะมาเหรอ แต่ก็เชื่องดีผมนะผมกด map ปุ๊บไอ้นั่นก็ขับรถพาเรามาปั๊บเลยโอ้โห กูนี่วิ่งเลยนะ ตามกูทันบ้าล่ะ กูมุดเข้าเนี่ยมันเข้ามาได้ไหมล่ะมันเข้าไม่ได้หรอกมันอ้วน เบียด โอเคคือเราต้องหากุญแจมาช่วยเด็กเปรตนี่ใช่ไหมที่เราไม่รู้จักเป็นใคร ถ้าเป็นผมนะผมช่างหัวแมงอะ ต้องกรีดอิดเกตตัวนี้แล้วมันขึ้นตกใจคืออะไร กรีดไปเกตโอเค แล้วต้องทำยังไงถึงจะแก้ได้
What's all this honey flying behind you?
Listen, man, just carry what you like.
<laughs> Yeah, I do like honey.
กูต้องดูโฆษณา สินะ
But you do realize the bees are dying at alarming rate, right?
วิ ชุด this location on map อ๋อ เพื่อที่จะเข้าอันนี้ได้ต้องเลือก ตำแหน่งนี้ในแมปตำแหน่งของที่นี่มันบอกว่าต้องไปเอาของที่ไหนเพื่อมาใช้กันนี่อ่ะ ปาด แล้วทำไมไม่บอกตอนที่ตูจะหากุญแจให้เด็กนั้นมั้งวะ <laughs> ลองกดอีกทีเผื่อมันขึ้นมา คือมันบอกเลยว่าอันไหนอยู่ที่แมปไหนแต่ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนของในแมปเชื่อไหมก็ต้องมานั่งหากันอยู่เดียวจริง <laughs> เนี่ย เนี่ยคือไม่บอกล่ะเนี่ยมันไม่ยอมบอกแสด เขาจะเก็บกุญแจนั้นไว้ playground อ้าว ไอ้หายมันก็อยู่ที่ playground กูก็อยู่ที่ playground นี่หว่า ไม่ต้องแก้ที่ไหนแก้ที่นี่ แล้ว item อะไรต้องใช้แก้โอ้โหแล้วกูต้องดูคือเกมนี้มันอยากให้ผมดูโฆษณาโคตรบ่อยเลยขี้เกียจดูเยอะอะ <laughs> คืออยากจะรู้อะไรคือแบบต้องดูโอเคงั้นตูไม่อยากรู้ก็ได้ตูหาเองเชื่อว่าตู genius พอ ไอ้หานี่ก็ดักอยู่ตรงนี้แล้วกูจะได้ไปไหมเนี่ย มาดิมาดิไอ้อืดอ้วน เดี๋ยวมารอบมาตรงนี้ก็จุกไปทางนู้น เนี่ยมันก็ไม่มา คือทางเข้ามันมีทางเดียวมันเข้าใจกูบ้างไหมเนี่ยฮะ มึงออกมานี่เลยไหม มันเดินช้าเว้ย โอเคล่อมานี้ผมจะจุกมันเข้าไปข้างใน ดักแม่งอยู่หน้าทางเข้าอยู่ได้รำคาญจริง ไปแล้วใบ ง่าวนะ เก็บกุญแจสำรองไว้ที่ไหนสักแห่ง อะไรอ่ะ เจออะไรเจออันนี้ Active Crane แก้ยังไงดูโฆษณาไหมกูรู้กูหาเองได้ <laughs> เปิดมาคือต้อง Active Crane River ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บกดปุ่มเขียวปึ๊บ กดไม่ได้ คือเราต้องทำไปเพื่ออะไรอ่ะเพื่อข้ามไปฝั่งนู้นอะไรเงี้ยแหละ น่าจะ โหแล้วตอนนี้ก็มาได้แค่นี้ครับผมนะคือเราต้องทำอะไรกับไอ้รถนี่ก่อน เคลปริศนามันอาจจะไม่ง่ายก็ได้ นี่อะไรอันนี้เขาไปซ่อนได้ หาของก่อนนี่อีกแล้วอ่ะเนี่ย Come on man เราต้องทำอะไรกับรถนี่ โดยรวมในแบบนี้ก็เห็นแต่รถอะหรือว่ามีทางอื่นอีก ไปไหนวะไอ้ลุงอ้วนนั่น นั่นไงรำคาญแท้เนาะ มันไม่มีทางไปทางอื่นแล้วนะ งั้นก็แปลว่าผมอาจจะ ต้องไปที่อื่นก่อนที่นี่มันไม่มีทางเข้าเลยอะ นี่อาจจะเป็นที่ท้ายๆที่เราต้องมาเลยตรงนั้นเข้าไม่ได้ตรงข้างหน้าเข้าไม่ได้โอเคงั้นเปลี่ยนแมป งั้นเราจะไปที่ parking ที่แรกของเราคือที่ไหนอะ parking นี่ลานจอดรถปะ ในสน็อป parking ยับลานจอดรถจริงด้วย ที่นี่น่าจะมีพวก item กุญแจอะไรหลายอย่าง ขอบคุณที่มาส่ง ไอตัวที่จะฆ่าเรา เชื่อจริงๆอยากไปที่ไหนก็ได้นี่ไง ดูหน้ามันดิ <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสและน่ารำคาญน่ารำคาญ มันเดินช้าอยู่ คอได้ไหม เปิดได้อึ๊บไปละใบ โอ้โหมันมีกี่ห้องวะเนี่ย What the มันแลดูมีหลายห้องเลยเกินวัดดี ไปแล้วใบ แฮ่ อย่างเขาวงกดแห่ อะไรฟะเนี่ยนี่ที่เรามาตอนแรกเราเข้าห้องนี้บ้าง นี่ไงมันล็อกอะไรอะ Place inaccessible button แต่มันล็อกอะ แล้วกูจะเข้าไงอะต้องหากุญแจมาอีกแล้ว โอเค คือข้อดีผมนะถ้าเกิดว่าท่านขยันดูโฆษณารู้สึกว่าเกมนี้มันจะบอกหมดเลยว่าอะไรคืออะไร ผมแค่ไม่ขยันนี่เฉยอยากจะหาด้วยเองอะไรแบบนี้เมื่อกี้เห็นมันมีประตูหนึ่งแล้วมีรูปบันได อันนั้นน่าจะสามารถไปบันไดได้ ผมตอนวิ่งหนีมันเห็นประตูหนึ่งมีรูปบันไดสีฟ้าอันนั้นไง ไอ้บอกนั้นแม่งไป คือกูก็จะไปพอดีเหมือนกัน อ่ะไม่มีใครโอเคครับ ขึ้นมาชั้น2แล้วผมเนี่ย กูยังไม่เห็นอะไรนอกจากประตู <laughs> เห็นแต่ประตู ทางลงไปไหนวะเนี่ย ทางลงไปทางอื่นมั้ง มาตรงนี้โอเค เฮ้อ แมปแม่งแปลกดีผมนะลงจอดรถก็เอา เมื่อกี้มันอะไร คืออะไรอันนี้เราสามารถเข้าไปได้เหรอ Break scaffolding เราสามารถเบรกได้เหรอ เอาอะไรมาแงะให้แม่งร่วงแล้วเข้าไปได้อย่างเงี้ยเหรอ หลายๆที่มันก็หาอะไรแก้ๆไปแปลกๆโอ้ เราขึ้นไปได้เหรอเดี๋ยวขอเข้าห้องนี้กัน มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนอกจากประตู โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยรำคาญแทนเนาะปิดประตูใส่หน้าแม่ง ไม่เจอของอะไรเลยวะแม่ง ห้องนั้นแหละดูจะมีอะไร แม่งล็อก ห้องที่แลดูมีอะไรแม่งล็อกหมดเลยฮะ โอ้อ๋อผมข้ามมานี้ได้แล้วเราจะเบรกทำไม เนี่ยคือแบบไม่เจออะไรเลยจริงเนี่ย หรือ item ไม่มีเลยนอกจากกุญแจช่วยเด็กนั่น คือปกติมันต้องมี item อะไรอย่างอื่นที่ใช้ทำอย่างอื่นบ้างแต่นี่คือผมไม่เจออะไรเลยแม่ง <laughs> ออกได้ไหมเอาออกได้อีก ต้องช่วย the boy ก็รู้ไม่รู้ช่วยแม่งยังไงอ่ะปล่อยแม่งตายได้ไหม <laughs> the boy เป็นใครวะทำไมเราต้องไปช่วยมันน่ะ <laughs> แซด งั้นต้องลงกระไดทางเดิม ใจหวัดดี ทางลงไม่อยู่ไหนวะเนี่ย หาทางลงไม่เจออีกหลงทางไว้ทางวงกตเวนเนี่ยไหม <laughs> ชนแม่ง ทำหลงทางโอเคผมว่าที่นี่คงไม่มีอะไรงั้นเราจะไปที่ต่อไปไปคาเฟ่แล้วกัน ไม่เจอ item อะไรสักอย่างเดียวนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจนี่ โอเค เราไปที่ cafeteria Next stop cafeteria สำรวจกันอย่างทั่วถึง จ้าเอ๋หวัดดี ไวท์ครีม ใบละใบ นี่มีอะไรอีก accessible ต้องมีการ์ดโอ้โหหวัดดีมึง แต่ทางอื่นเข้าได้ไหม เข้าไปตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหม ฮะ เข้าจากทางนี้ไม่ได้ตรงนั้นต้องใช้การ์ดงั้นกูทำหาอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย The fuck งั้นที่นี่อ๋อมีประตูนี้อยู่เข้าได้ปะ เข้าได้โอเค ไปใส่แม่ง เข้าได้ไหมเข้าได้โอเคไปละบาย แถวนี้มันมีแลดู item เยอะ ปีนได้ไหมปีนได้โอเค แลดูเมทำเยอะแต่ผมก็ยังไม่เจออะไรสักอันเหมือนเดิม เปิดมาแล้วว่ามันก็ขยันตามเหลือเกินเลย ยุ่งจริงเลย โอ้อันนี้ต้องโอ้โหแล้วเอากูก็โดนล้อมสิอย่างเงี้ย เออ หลบได้มัน slow ใช่ไหม <laughs> ตัวนี้เขาได้ปะไม่ได้กูไปก็ได้ครับแสดนี่ปีนออกเลย อย่า นี่จุ๊บแบบ Dead by Daylight ตามไม่ได้ดิโหแก่แล้วอย่างเงี้ยข้ามไม่ไหว นะ เมื่อกี้มันมีมองในขยะได้ ทำไมเราต้องมองในถังขยะ ก็คือของจะหลบอยู่ตามถังขยะแล้วเนี่ย interact ดู search อย่างเงี้ยเหรอโอ้แปลว่าหลายๆที่อาจจะผมอาจจะไม่ได้ search ก็ได้ ไม่เจออะไรเลยโหไม่ต้อง search ตามถังขยะแบบเนี้ยเหรอโอ้ฉีด <laughs> จะเจออะไรไหม อู้เจอ piece of paper with code โอเค ประเด็นก็คือห้องไหนที่มันต้องใช้โค้ด มันเคยมีหรือเปล่าห้องที่ต้องใช้โค้ด มันเป็น card reader มันไม่ใช่โค้ดอะทิ้งไปก่อน วางไว้นั่นก่อนแล้ว search นี้ อ้าว search ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ workwear next turn we will blast คืออะไร Cash Generator รู้สึกว่ามันจะมีแค่อันเดียวป่ะ เพราะตอนนี้ผม search ถังขยะไม่ได้แล้วตอนแรกมัน search ได้เรื่อย ใช่เหมือนว่ามัน search ได้ครั้งหนึ่งตามสถานที่ถังขยะเนี่ย ใจหวัดดีไอห่าเอ้ยกูโดนขังอะ cash register อ๋อ นี่ไง ใช้โค้ดเพื่อเปิดแคชเชียร์โอเค อย่างน้อยมีพัฒนาการโอเคโอเค ใช้โค้ดเพื่อเปิดแคชเชียร์ตรงนั้นนั่นเองโอเคโอเคโอเค เฮ้ยโอเค <laughs> อย่างน้อยเราเริ่มรู้แล้วว่ามันมีอะไรให้ทำต่ออ่ะ you have been captured คืออะไร เว้ยวะ วะ โดนจับมาอีกก็ได้เหรอเอ้า ถ้างั้นก็หมอเลยผมว่าถ้าเกิดว่าที่ไหนจะมีกุญแจก็ต้องที่บ้านแม่งนี่แหละ ที่แม่งจับตัวมาเนี่ย ไม่แน่จะฟุกเจอ กุญแจ insulting duct tape มันทำถุยเลยฟะ ลิ้นชักมึงนี่เยอะชิบหายมองไม่เห็นไว้ข้างบนนะฮะ
Oh, my
ประตูล็อก
plan is going perfect.
My plan is going perfect perfect แล้วกูจะหนีเลยฮะ ง่าวเหลือเกิน เอ๊ะ อ้าว This blind can't be open from here อ้าวแล้ว อ้าวแล้วกูจะออกไง <laughs> หรือว่าโดนจับมาไม่ดีฟะ เอ๊ะ แล้วกูจะออกไงอะ อ่ะเอ๊ะเอ็ง เปิดตรงนี้ไม่ได้แล้วออกตรงไหนอะ ปัดโอ้โอ้ ต่อฟิวอ๋อต้องใช้ไอ้นั่น พันเทปมาฮึบ โอเค เราได้ใช้ item แล้ว ใส่สายไฟโอเค อ๋อแล้วก็จะเปิดอ๋อโอเคโอเค แล้วไงต่ออ้าวมึงหลับเงี้ยเหรอโอเค ดูแม่งนอนผมเนี่ย ขนาดนอนยังไม่ถอดหน้ากากเหรอโอเค เพนทอนแคนออกมาทำไม ทั่วไป คนที่ตัวแม่งได้ไหมคือถ้าเกิดที่ไหนจะมีกุญแจนะอยู่ที่ตัวแม่ง <laughs> เราต้องหากุญแจมาช่วยเด็ก แต่แม้แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน เอาแม่งไปแล้ว ไปแล้วนะบายไอ้ตี ฮึบกับอ้าวใกล้ไปไม่สามารถทำได้อ้าวกูก็ตายดิครับ กลิ่นมาดามหอมชื่นใจอีกแล้ว เหลือชีวิตเดียวแล้วเนี่ยแม่ง โดนจับรอบที่สอง แต่ถ้าเราแก้ไปแล้วก็ออกได้มั้ง อ้าวโอเค <laughs> หาต่อ <laughs> ทุกครั้งที่โดนจับนี่คือต้องมานั่งหาสกอตเทปใช่ไหมเนี่ย มึงจะร้องทำไมล่ะมึงจับกูมาแล้วมึงจะทำอะไรกูได้อีกฮะทำอะไรกูไม่ได้มากกว่านี้หรอกก็ทำได้แค่นี้แหละ มองไม่เห็นโว้ย คือข้างบนเนี่ยถ้า ลักบี้เหรอต้องมาทำอะไรวะ ปลาแม่ง นึกแล้วมันมีวิธีออกแบบนี้ด้วยผมเนี่ย ไม่ต้องดูตัวพอจะเดาได้ รอบนี้จะออกด้วยการใช้ลูกลักบี้แล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแม่งอยู่ ออกไปไม่ตบหัวเลย ไม่อยู่แล้วโอเคงั้นไปแล้ว แล้วกลับไปที่คาเฟ่เทเรียอีกครั้งครับผมนะเพราะเรารู้แล้วต้องทำอะไร เบบ เมื่อกี้มันไม่อยู่นะแต่พอเราอยากไปไหนปุ๊บมันจะกลับมาขับให้เราใจดีได้เองเนี่ย ใจดีได้เองเนี่ย โอเคตอนนี้คาเฟ่เทเรียผมรู้อะไรมากที่สุด เราจะไปกันเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจของมันจะหล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าเกมแบบนี้มันไม่น่าจะผมต้องมานั่งหาใหม่ใช่ไหมเฮ้ยไม่นี่ไงของอยู่เหมือนเดิม โอ้ คืออะไรอ่ะมาจากไหนอ่ะเฮ้ย what มาจากไหนวะ <laughs> ไม่อย่างนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ไม่เสียงอะไรเลยกลับมาอีกรอบอ๋อยังมีอีกชีวิตหนึ่งโอเค skip แมม ลูกลักบี้อีกรอบอ้าว อ๋อทุกครั้งมันก็จะมาซ่องมาอะไรใหม่เราต้องหาทางใหม่เรื่อยๆอ่ะ ปาอีกรอบไม่ได้แล้วรอบนี้ อ้าวงั้นตัวต้องหาทางออกอื่นดิ ให้เฟน มันซ่อมเมื่อเราออกแบบนั้นไปแล้วมันก็จะป้องกันไม่เราออกโอ้โห มันหาป้องกันเรื่อยๆจริงเดี๋ยวผมหาลิ้นชักก่อนมีได้ปะ ไม่มีอะไรงั้นรอบนี้เราจะออกยังไง โอ้ชาแลงเฮ้ๆ ผมว่าชาแลงนี่ใช้ได้หลายอย่างนะ ชาแลงชาแลงไข ง่าวนะ ปิดหน้าต่างไว้แต่ดันลืม วางชาแลงเอาไว้ง่าวจริงอะไรจริง เอา อะไรเนี่ย เมื่อกี้ออกไปที่โดนเลยเนี่ย ไปไกลๆดิให้แล้วน้ำมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะน้ำมันเอาไว้เผาหน้าแม่ง <laughs> ตอนนั้นน่ะขวดน้ำมันมันหยิบได้นะ ถ้าแม่งนอนอยู่งี้ผมหยิบน้ำมันมาเผาหน้ามันนะอะไรอย่างงี้ ก็โหดไปบางที อะไรของมันวะเนี่ย เปิดประตูไหมอ่ะ ไปแล้ว <laughs> ตาดีด้วยนะประเด็น ไปและเงานะโอเคครับ โดนจุกสิครับอึบจึบโอเคครับไปคาเฟ่เทเรียก็ รอบนี้ใหญ่นะแม่งใหญ่อย่างนั้นอีกนะมาอยู่ข้างๆแบบงงๆเนี่ยคืออะไรไม่เข้าใจ เรายังมองซ้ายมองขวาดีผมเนี่ยว่าแม่งอยู่ข้างๆกูอีกไหม นั่นไงดูแม่งดูแม่งดูแม่ง มามุกเดิมๆว่ะเราอะเฮ้ย ไปไหนวะ เอาไอ้หายหัว จุกกลับเข้ามา เปิดนี่ มันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ ไปที่อื่นดิ ไอ้กูนี่ไอ้มึงนี่มึงเดินมานี่ล่วงข้ามไม่ได้มึงเดินไม่ใกล้กูนี่ มานี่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  มาแล้วสาดปิ้ว เดี๋ยวเขาเข้าไปเย่ โอเคเราจะเอาโค้ดมา4859โอเคครับ4859เอาได้แล้วนี่คอยเอาได้เหรียญมาเอาทำหาอะไรเหรียญ เอามาทำอะไรเหรียญ แค่นี้ใช่ไหมไม่แน่ใจข้างในเก็บอะไรอย่างอื่นได้ปะ เหรียญมัน card reader อ่ะ มันไม่ใช่เหรียญ เนี่ยแล้วมันก็จะมาหาตัวเนี่ยแล้วกูก็จะจุกกูจะต้องใช้เทคนิคการจุกขั้นเทพเย้ โอ้โหทำได้ไงวะแซ่ เอาเหรียญมาทำไมวะ เอาไปใช้กับอะไร ไม่รู้เว้ย เจ้าใบเอ้ยนี่มันมีบอกเอฟคอย ยอมกดดูก็ได้เหรียญไม่ใช้ทำอะไร Click to go to the puzzle ต้องใช้กับตู้น้ำ แม่งต้องกด คือมันมีบอกทุกอย่างเว้ยต้องกดโฆษณาดูโอ้ยเกลียดตรงเนี้ย <laughs> แต่คือถ้าเกิดจ่าย90 บาทคือไม่ต้องดูเลยคือกดปุ๊บแล้วมันจะสามารถบอกได้ทันทีว่าอะไรคืออะไรได้บ้าง เกมจะง่ายขึ้นเยอะ กูต้องยอมเปย์ไหมเนี่ย ไม่งั้นกูต้องดูทุกโฆษณาทุกครั้งที่อยากจะรู้ข้อมูลไอเทม <laughs> Use machine you will need some coin ใช่ Gift machine โอเคงั้นก็เดี๋ยวไปลองใช้ดูจำได้ว่ามันอยู่ที่สวนสนุกเนาะ ไม่ใช่สวนสนุกดีสนามเด็กเล่น ไปใช้กระตู้นั้นในสนามเด็กเล่นเพลย์กราวด์ Next stop playground ยับ เพียงถือเหรียญอยู่ใช่ไหม โอเค เนี่ยมันจะมีตู้นี้อยู่ ซึ่งเราก็จะเอาเหรียญมาหยอดผมนะ ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไร แปะ อ่าฮะ เพื่อ prize money ปึ๊บ คืออะไร Active Prize Money ได้ paintball gun อู้ยิงหัวแตกได้อ่ะ โอเคครับผมนะ แต่ว่า นอกจากยิงแล้ว ประเด็นคือมันทำอะไรได้อีก มันก็จะบอกใช่ไหม paintball gun เอาไว้ทำอะไร กูต้องมานั่งดู fuck sake ข้อเสียเกมนี้คือ แม่งเอ้ยโฆษณาอย่างเยอะ Click to go to the puzzle อันนี้ผมจำได้มันอยู่ในห้องมันเป็นปุ่มแดง ที่ไหนสักแห่งอ่ะ มันจะมีห้องหนึ่งที่เข้าไม่ได้แล้วเป็นประตูรั้วแล้วมันเป็นปุ่มแดงน่าจะเป็นห้อง คือเราต้องเอาปืนเนี่ยไปยิงปุ่มแดงของที่ที่หนึ่ง ลานจอดรถเปล่าได้จำไม่ผิด น่าจะเป็นลานจอดรถป่ะ มันเป็นที่ที่ผมเคยไปแล้วลานจอดรถเปล่าวะคุ้นๆเหมือนเป็นลานจอดรถ มีประตูห้องหนึ่งที่มองเห็นปุ่ม ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่ผมจำได้ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ประมาณนี้แหละ โอเคแล้วก็น่าจะยิงใส่หน้าไอ้ห่านั้นได้ถ้าเห็นหน้ายิงแม่ง นี่ไง ถูรู้เลยผมนะเย้เบบีโอเคแล้วก็ยิง
Going to kill some kids today.
ปิด
I'm looking for the chump clubby ones. Going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
โอเคผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะแล้วก็มาลองเล่นเกมนี้สักพักกับผมนะก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะด้วยระบบ mechanic ใหม่ที่เราสามารถไปตามที่ต่างๆเพื่อหาของจากที่นั้นมาแก้ที่นี้ได้ครับผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้ดูกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจผมทำให้ผมนะถ้าเกิดใครอยากเห็นผมเล่นเกมนี้ก็กดไลค์กันเยอะๆนี้ก็ก่อน goodbye มอย good night พิว